เทศบาลนครดาสันโตนะครับวันชุมที่22กันยา,นนายน2567นะครับระเบียบวาระที่1น,นะครับเรื่องประธานแจ้งที่ประชุมสร้างขาสามก็วันนี้เดี๋ยวผมเนี่ยผมเปิดเสร็จแล้วผมจะขออนุญาตไปทำธุระต่อเน,นะครับพอดีวันนี้ติดงนานที่อืน่นนะครับก็เดีย๋ยวจะที่ไปเนาะก็ต้องขอบคุณพี่ๆทุกท่านทั้งสามที่ร่วมกับประชาชนนะครับว่าด้วย ด้วยระเบียบเการจะทําแผนเพิ่มเติมเปลี่ยนแปลงอะไรเนี่ยเราต้องมีการผ่านการประชุมตองขนะแล้วก็หลายๆโครงการที่เราเริ่มเล่นเข้าไป ะะเรยต้องเริ่มปล่อยตอกแล้วก็ทำอะไรนะครับอยาที่ห้าที่บกหรือที่บกเข้ามานะคงับผก็เร่งด่วเล่งวเ <ST AR> ข้าไปก็ไม่ได้ทํเมอเดิมรเราก็เร่งพยายามจะให้เข้าตามกระบวนการบางทีเข้าไปบบหลายหลายโครงการนี่อนนี้มันเริ่มเข้ากระบวนการใหม่นคิดว่าโครงการที่เข้าพวงเนี้จะเริ่มเร่งดเนินการนะครับหลายหลายท่านก็เริ่อไฟ เข้าเล่นมาตั้งแต่ปีแรกนะครับเพราะว่าไม่รอดเองนะครับก็เลยหลายองคงการมันก็ติดกับทางบริษัทหลายๆเรื่มนะครับก็พยายามจะเล่นพัฒนาแต่บางทีตรงนี้เดี๋ยวการดำเนินงานเรื่องต่างๆมันมีข้อคำถามนะครับก็เดี๋ยวให้ทางกองบริษัทให้ทางขออุกท่านแล้วก็ให้ทาง โครงการเพิ่มเติมเข้ามาเนี่ยเป็นไปร่างแผนที่คณะกรรมการสองีสองแผนเนี่ยได้มีการยกล่างนะับยกล่างขึ้นมาแต่ได้ยกล่างยกน้ขึ้นมาก็ได้ดำเนินการนำข้ล่างที่สองที่สองได้ยกางโดยระเบียนียหลังจากที่กาความเห็มชอบ ดนั้นในวันนี้นะครับก็เลยเป็นที่มานะครับที่ทุกท่านนะครับจะต้องมาร่วมกันนะครับพิจานรณาโครงการต่างๆของออทศบาลานะครับที่จำเอ็นจะต้องไล่ไล่ไล่เรียนไปแต่ละโครงการนะครับเพราะว่ามีเนื้อเนื้นอหาอยู่จํานวนมากพอสมควรกับทั้งโครงการก็คือแล้วก็ในเรื่องของรูปพันต่างๆนะครับที่เจะาบายต้องเออตรียมการเพื่อดำเนินการน้อยที่สุด ผมจะเรียนสรุปข้อค่าวง,างี้นะครับว่าการเพิ่มเติมในธศาสตร์ของการพัฒนาด้านคุณภาพชีวิตการศึกษา,าศา,าสนาศิละปะและวัฒนธรรมนะครับมีจํานวนทั้งสิ้น3าโครงการคนระับขอปรับอย่างนี้นะครับผมจะเรียนเฉพาะรายการที่มีการแก้ไขก่อนนะครับในใทั้งสิ้นนะครับ และจากการประชุมคณะกรรมาธการเมื่อวันที่15และ19ที่ผ่านมานะครับผมได้ส่งรายการไปถึนคะคณะกรรมการสรมทุทรเทศมณฑีเพื่อพิจารณาอนุมัติให้ดำเนิน,น,เนการให้บรรจุรายละเอียดดาวในร่างแผนฉบับนี้เพิ่มเติมนะครับเป็นเอกาสารในภายหลังซึ่งโครงการส่วน,นใหญ่จะเป็นโครงการจัดซื้อลูกพันนะครับผมจะได้เปนทีนันชุดน,นะครับ การจดซื้อเครื่องตรวจวัดก๊าซพร้อมอุปกรณ์ใช้อุปกรณ์รชใช้งานจํานวนหนึ่งชุดครับดําเนินการจัดซื้อในปี2 5ง9ครับ2อ0 0สนบาทห้าครับ